สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันไหนเสียงธรรมดาสิครับ
สวัสดีครับ
โอเคพัตเตอร์จะไปไหนครับ
จีน
จีนเหรอ แล้วตอนนี้
วันนี้เราอยู่ชาวันภูมิ
เอ้ยไม่ใช่ เราอยู่สนามบินอะไรนะ ดอน
ไม่รู้
เมือง <laughs> อันนี้ที่พัตเตอร์เพิ่งเคยมาใช่ไหมที่นี่ แล้วเราจะบินกี่โมงนะครับ 3 ทุ่ม โอ้โห ดึกมากเลยพัตเตอร์ง่วงไหม ไม่ง่วงเลยเหรอ
จะเล่นรูบิกทั้งคืน
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ทั้งเล่นทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเช้าทั้งเย็น
แล้ว โอ้เราไม่ต้องนอนเลยเหรอครับ แล้วจะมีแรงไปเที่ยวเหรอ
เพราะว่านอนบนรถมาแล้ว
จริงเหรอ เราแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ
ครึ่งชั่วโมง
โอ้โหถ้าหนูเดินวนไปวนมาเนี่ยป๊าป๊ามึนหัวเนี่ย
สตรอเบอรี่ปั่นกับโอริโอ
จะกินไหวเหรอ กินไหวเหรอ
อยากกินอ่ะ
แต่ป๊าป๊าว่ากินเดี๋ยวอึแตกแน่ โรเตอร์ว่าไหม ฝนตกหนักมาก จุ้งเป็นไงครับ
บิน ถือเป็นความผิดที่ร้ายแรง
ตื่นเต้นไหมครับ
กฎหมายและข้อบังคับ
จะไปเมืองจีนตื่นเต้นไหมครับ
ของพระราชบัญญัติการเดินอากาศ
เฮ้
ซึ่งจะมีโทษ
วัน
แล้ว
ทั้งจำทั้งปรับ
นี้มีควันด้วย
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ควันเต็มเลย
ในกล้องเห็นปะ
อือหือ แล้วพัตเตอร์ง่วงไหมครับ ไม่ง่วงเลยเหรอ เดี๋ยวจะไม่นอนใช่ไหมครับ
มา3 ชั่วโมงไปหัวหินไป แก่งกระจาน
อืม
ไปจีนด้วย
女士们、先生们，
ขากลับก็3 ชั่วโมง
我们需要提醒您，
3 ชั่วโมงเองเหรอ
本次班机是飞或过道都是禁止的，在洗手间里吸烟会触发警报器。
โอเคพัตเตอร์บอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ เมืองจีน พัตเตอร์ครับ มาถึงจีนแล้ว
ผมยังชี้อยู่หรือเปล่า
<laughs> ผมชี้อยู่ครับลูก <laughs> ง่วงไหมครับ
นะ
<laughs> สว่างไหมลูก สว่างนะ นี่ ทาดา เฮ้ยพัตเตอร์มาลองไหมครับ
ระวังมันปิดนะครับ ต้องเดินเข้าไป
ไปพัตเตอร์ไป นี่เจ๋งไหม เข้าได้ทั้งครอบครัวเลย พ่อและแม่
ทำพร้อมกันหมดได้เลยเห็นไหม
ใช่
น่ารักจัง แต่ห้องนี้ไม่มีหมีแพนด้า
ไม่มี
ไม่มุย
ที่เปลี่ยน
พัตเตอร์เราเจอแพนด้าที่ไหนเมื่อกี้ ล็อก เปิดล็อกข้างบนข้างบน <laughs> นี่ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเฉิงตูนะครับ ห้องน้ำนี่ก็มีบอกสถานะด้วยว่าอันไหนว่างไม่ว่าง นี่ แต่ไม่มีภาษาอังกฤษแฮะ แต่ก็ดูจากสีแล้วก็รู้แล้วสีเขียวคือว่าง แดงคือไม่ว่างเนาะ
สนามบินใหม่
นี่ แต่เมื่อกี้ก็ ตรงนี้เป็นห้องน้ำแบบยูนิเซ็กเข้าได้ทั้งครอบครัวเลย ไปกันดีกว่า
ข้างบนสวยไหมมันเป็นขนนกมาแล้วก็
จริงเหรอ ไปกินกาแฟกันดีกว่า เคาน์เตอร์อยู่ที่ประเทศอะไรครับ จีน เคยมาไหมครับ ป๊าป๊าก็ไม่เคย อ้าวเฮ้ย รอด้วย สนามบินดู ทันสมัยมาก
จะไปเดินเล่นไหมลูก
ไปเดินเล่นกันไหม ตอนนี้ ตีสองครึ่ง เราต้องรอ ประมาณ 7 โมงนะครับ รถบัสจะมารับเพราะว่าตอนนี้ เขาบอกว่า ในเมืองเขามีกฎว่า รถใหญ่ วิ่งเข้ามาในสนามบินไม่ได้ ต้องรอ 7 โมงเช้าตามกฎหมายของที่นี่ กินอะไรดีอะ ตีสองครึ่ง เดี๋ยวมันควรจะนอนปะ ตอนนี้ไม่รู้ทำอะไรนะครับ เรามาแปรงฟันล้างหน้ากันให้เรียบร้อยก่อน นี่เขามีตู้กดน้ำ ดูดีกว่าดอนเมืองบ้านเราเยอะ ดูแบบ น่าเชื่อถือว่ามันกินได้ เอาไปแปรงฟันกันก่อน นี่มาดูจออีกที โหว่าง ก็ว่านะเวลานี้ใครจะมา นี่ อุณหภูมิ 22 ชิวๆ จ๊ะเอ เรากำลังจะไปไหนครับพัตเตอร์
ไม่รู้
เรานี่ตรงนี้เขาบอกว่าเราจะไป
ไปกินโดนัทเหรอ
International ไปฮ่องกงมาเก๊าไต้หวัน
อ้าว
แปว โอ้ตรงนั้นมีร้านอาหาร ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ นี่ตรงนี้มีโซฟา
ร้อนนะ
นอนได้เลย
ร้อนถอดได้ไหม
อ๋อมีคนนอนอยู่ อ๋อคนละหนึ่ง
ถอดได้ไหม
ได้ครับ นี่เป็นขาออกครับ ที่เดี๋ยวเราจะกลับ วันจันทร์ ร้อนไหมครับ
ป๊าป๊า
มาเลย ชึ่งดึง โยนไปเหรอฮึบ <laughs> ไปดูร้านขายของกันไหมลูกว่าข้างบนเขามีขายอะไรบ้าง โอเคไหม เฮ้ยจุ๊บจึม <laughs> โอ้นี่ไง ร้านเขาก็เหงาเหงา ไหนสตาร์บัค ไม่มีอะไรเลย วิ ชาไหม นี่พัตเตอร์พินแพนด้า นี่คือรูปสนามบินเหรอ สวยจัง ถังขยะเขาก็ดูดีอ่ะ มีแบบแยกขยะ ตรงนี้กว้างมาก เป็นร้านอาหารที่แบบว่า น่าจะมีแบบเรียงไปถึงนู่น หรือเปล่า
นี่คือแค่หนึ่งฝั่งนะ มันมีอีก terminal หนึ่งอยู่คนละ
เราลงลิฟต์กัน เพราะบันไดเลื่อนปิดข้างนึง
เหมือนที่เซ็นทรัลเลย
เส้น
เราลงไปหนึ่งชั้น
อ่าฮะ นี่
ไม่ง่วงเลยอ่ะเด็กเด็กหลับบนรถแน่นอน
四楼到了，请留意后面开门。 Fourth floor, mind the open door behind you.
ดูชานชาลา high speed train
ไปมันเปิดใช่ไหม ไงครับเมื่อกี้ แข็งโป๊กเลยเหรอ
นอนแล้วมึนหัวเลย
เอาเหรอ
ไม่ไหวอยู่ดีๆก็มึนหัวเฉย
<laughs> เราไปดูอากาศข้างนอกกันดีกว่า ตอนนี้ 22 องศา
แสดงว่าหนาวกว่าห้องเรา
<laughs> ใช่หนาวกว่าห้องเราครับ นี่เมื่อกี้เราออกมาจากนี้
ตอนนี้กี่โมง
อ๋อ ตรงนี้สแกน ตอนนี้เหรอ จะตี 3แล้วลูก ว้าว
เย็น
ก็เย็นแบบ ชิลๆอ๋อหมึกถ้าเราเข้าไปเราต้องไปสแกนป่ะ
ไม่เหมือนที่ไทย
ว้าว นี่ ไปมาเก๊า ตอนนี้เราไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็เดินเล่นในสนามบินไปก่อน ไปดูฝั่งนู้นก็คือทางเชื่อมไป Terminal 2สนามบินที่นี่ดูแบบอลังการมาก
乘坐扶梯，请握紧扶手带。
ฝั่งนั้นไป Terminal 2มันสมมาตรกัน2ฝั่ง เราอยู่ Terminal ที่1รถไฟก็เหมือนจะแบบ กว่าจะ วิ่งก็6 โมงเช้า บัสก็เหมือนกัน ตอนนี้คือเหมือนติดอยู่ในสนามบิน และนั่นคือ 7-Eleven ที่เราคุ้นเคย นี่น้ำมะนาวไหม นี่หรือเราจะกิน Starbucks กาแฟกันตอนนี้เลย นี่อะไร Coffee อุ้ยมาม่านี่ดูน่ากินนะ เดี๋ยวไปลองสแกนจ่ายกันดีกว่า ขอน้ำอะไรดี ลองนี้แล้วกัน นี่ขอลองหน่อย นี่เมื่อกี้ ได้น้ำ เปล่ารสชาติมะนาวมาขวดหนึ่ง ลองใช้ Alipay เรียบร้อย เราผูกกับบัตร Planet SCB นะ สแกนปุ๊บก็ ใช้ง่ายมากเลย สบายๆ พอตอนสแกนเสร็จมันในแอปมันก็จะขึ้นเลยว่าเป็นแบบ paying อยู่ เราก็ รอแป๊บหนึ่งมันก็ตัดจ่ายได้เลย ตัดบัตร Planet เลยที่เราเป็นเงินหยวน เป็นง่วงยังครับ ยังไม่ง่วงเลยเหรอ
ตลอดเวลา
ตอนนี้ตี 3ครับ โอ้โห ป๊าป๊าเริ่มง่วงแล้วต้องกินน้ำเปล่ามะนาวหน่อย <laughs> หลับปุ๋ยไหม
ไม่ หลับกลัว
<laughs> เราไปหาอะไรทำดี หรือจะไปนั่งนอนแล้วดีกว่า
ไม่นั่ง ไม่นอน
นี่พัตเตอร์ดูพื้น เขามี บอกด้วยว่าเราต้องไปทางไหนบ้าง
จะกินนมเลย
ไหนพัตเตอร์ แบบเมื่อกี้ได้ไหม
จะกินนมไหม
ได้ครับ โอ้โห เช็คเช็ค โอเค เจาะเลย โอเค ดูสิรสชาติจะเป็นยังไงครับ เป็นไงลูก ออกเดินทางกันแล้ว ไปขึ้นรถบัสกันครับ
นั่นคือน่าจะงงมากเลย
ว่า
มันเต้นให้มามาไปเอารูบิก
เหรอ
หายไปเลย
หายไปเลยใช่ไหม
ก็งงว่าไปไหน ไปหาสปีดเทเหรอ
ใช่หมาม้าออกไป high speed train นี่ไงเราไปตรงไอ้
อ้าวเหรอ
high speed train สีแดงน่ะ พอเตอร์ดูนี่สิ สวยไหม เรามากินข้าวเช้าที่นี่ Holiday Inn ตรงนี้ยังอยู่ในบริเวณใกล้ๆสนามบินอยู่ มันยังสร้าง อะไรอีกเยอะเลย ไหนหมดยัง เคาะๆอย่างนี้ โอเค
มีแต่น้ำตา เหมือนของกิ๊กโกทำเลย
อืม